เพิ่นสิมาทางพี่ให้ ดีลูกดี
เขาเอิ้นว่าจั่งใดก่อนนั่งติ๊กว่าก็ติ๊กติ๊กมองนี่เขาเอิ้นว่าหยังก่อน
อ่า เขาเอิ้นว่าหยัง
หาด
หาดมโนรมหาดมโนภิรมย์หาดมโนภิรมย์
หาดมโนลม หาดมโนภิรมย์
เพิ่นดีขนาดอยากนั่งในน้ำเทิงบกเพิ่นเฮ็ดให้ได้เบิด
เออเพิ่นยกมา อันนั้นแม่นนั่นประเทศลาวบ่ลูก ประเทศลาว อันใดฮึแขวงใดฮึ นั่นแม่ที่เฮาเหลียวเห็นแขวงใดบ้านใดลูก โอ้บ่ฮู้จัก
สะหวันนะเขต
สะหวันนะเขตบ่
อืม
แขวงสะหวันนะเขต
เอาสิลูก
แต่ว่าจักสิแม่นหมู่บ้านใด
เอา
เป็น
อีกบ่
เอาไปลองนั่งเบิ่งไป
เอาอีกเลยลูกเอามาอีกอันหนึงเลย อีกอันหนึงค่ะ มันหลายคน
นี่ไง
เปิดก็เปิด ไปอ๋อยเอาเท่าเนี่ย
เอาหยัง โอศาสตร์เขาจะเขาศาสตร์เฮาก็มีได้เหรอปูบ่ศาสตร์เฮา
ไปแม่ผู้ใดขึ้นไปก่อนเลย ไปนั่งให้เรียบร้อย
เอาคนนั้นมาอีกวันนี้แค่กันบอก
แย่ที่กล่องแก้วอยู่
จักแต่นี่ก็สิขึ้นได้ว่า
ลูก ตำปูปลาร้าบอก ของเพิ่นข้าวผัดหมูบ่ ข้าวผัดหมูล่ะของแก้ม อันนี้เด้อเอาตำปู ตำไม่ปลาร้าเด้อ ตำปูเปรี้ยวหวาน
มีหยังแน่ติ
ตำปูเปรี้ยวหวาน เอาบักถั่วโรยให้แหน่ โรยถั่ว ตำปูเปรี้ยวหวานโรยถั่วเด้อ โรยบักถั่วลิสงด้วยลูก หนึ่งแล้วก็เอาหยังรอย่าย
เอากินน้ำหมูนี่ล่ะ สั่งหยังกินได้เบิด
ตำข้าวโพด
นั่นล่ะเนี่ยแซ่บ
มีไข่เค็มไหมตำข้าวโพดไข่เค็ม เออตำข้าวโพดตำข้าวโพด ตำข้าวโพดแบบ
โอ้ยตะลิตน ตะลิตนแต่ลูกเอ้ยยกไปยกมาจังซี่ล่ะติ
ตำข้าวโพด อันบ่ใส่ปลาแดกเด้อ เออ
เอาตั้งต่อไปพุ่นไหมลูกตั้งต่อย่างไปพุ่น
แม่น้องสั้นบอกมาตั้งนี่
บ่มันแดด
เออเอาน้ำ น้ำแข็งเลย เอาหยังอีกบ่ยาย
พอแล้ว
เอา
พอแล้วพอซะก่อนจ้าเดี๋ยวเบิ่งซะก่อน
นี่เด้อเพิ่นมีเมนูอาหาร เต้นที่ จ้า
โอ้นี่แม่นวะ
ก่อนลูกเดี๋ยวจังสั่งไปเลยเลย จ้า จ้า
เจ้าสิมีล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้พี่น้องอันนี้เฮาอยู่ล็อกที่33
จ้าจ้า สามคนเลยลูก
เอาก็นับให้เพิ่นได้ไปหยัง 6 7 8
จ้า โอเค แต่ว่าเพิ่นเตรียมโตขึ้นแล้วเด้อบัด จ้า เอาเย็นได้ล่ะ
เบิ่งเด้อลูกเบิ่งหัวเด้อลูกเดี๋ยวปิดนี่ก่อน
ได้อยู่